สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็เราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ไปแล้ว วันนี้พ่อพาออกกำลังกาย ไปทางไหน จอดก่อน เฮ้า เออให้ลูกขี่ก่อน โอ้มีมารยาทค่ะขี่ ไปแล้ว ไปก่อนแม่เลย แม่ตามตูดไปแป๊บเดียวก็ถึง เออวันนี้ค่ะอาบน้ำอย่างรอเลยนะคะทุกแม่แม่ กลมปอกล็อกไม่รู้จะตกมันวันไหน เด้อใบเขาเอ้ย เขาเอ้ยเขาอาบน้ำแล้วล่ะบ่ มาเด้อ แม่นิโคเราจะแวะอีกแล้วหญ้าเขาแห้งแต่บ่มีไปกินของเขาอีกแล้ว ไงแล้วครับ วันนี้จะมีเพื่อนไหม ดูว่าใบข้าวจะไปไหม รีบมากเลยใบข้าว เออเขาแห่งานเขาก็เดินตามตูดกันอย่างนี้แหละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ช้าๆแวะข้างทางเรื่อยๆ อะไรพ่อมองอะไรมองชายแบนขี่ช้างบ่ ชายแบนขี่ช้างงาได้นะ ไปแล้วนะครับไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ ต้องขอโทษด้วยนะคะแม่นิโคเดินสะดุด วันนี้แม่อันขี้เกียจเดินนะคะเดินไม่ทันพี่เลิศ เราก็จะ ขี่แม่นิโค เราก็จะขี่แม่นิโคถ่ายพี่เลิศนะคะให้แม่แม่ดู อืม ตากะห้องอีหยังดอกอีพ่อกะจมลากะห้อง เนี่ยเขาต้องเดินอย่างนี้แหละเวลาไปแห่งานแม่กับลูก ตุ้ยนุ้ยกับตุ้ยนุ้ยกับตุ้ยนุ้ย ไปแล้ว ดูดูดูพี่กับน้องอยากออกเดิน เว้ยตาเหลือกแล้วก็โยนของใส่นะคะนี่ปลากระแยงกับเสียนคูณ แล้วจะโยนแล้วจะโยนแล้วไม่ใช่จะหัวไม่อั้นบ่นี่ เฮ้ยเฮ้ยดูดู ขอบคุณแม่แม่แต่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็หนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้นะอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ไปแล้ว อืม มาพอสั่งง่าเขาอีกแล้ว ห้าสิเวไปทางไหนละบ้านนี้ ไปแล้วไปแล้ว ปาดบักม่วงแม่ให้กินน้ำแน่เด้อคือดกแต่เบิ่งลูกบักม่วงแม่ละค่ะพุ่น ลูกดกมากเลย สิมาค้นบักแก้วถาก่อนนี่เบิ่งลูกไงก็มี กลัวแตะลมนะคะลมเอาไปกินแท้ๆปีนี้ บักม่วงเพิ่นดกทุกต้นเลยค่ะแม่แม่ เราว่าจะอ้อมสระแต่ช้างเยอะมาก ไม่เคยพอบักม่วงขึ้นไม่อ่านนั่นล่ะ เอาแล้ว เอา ใบเขาเอาแล้วอาละวาดแล้วเอาพี่เอา เออสาวใบข้าวเฮ้ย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  ปาดดอกจานแม่มาคือแดงดีแท้ เนาะ ถอยพี่ถอย ดอกจาน เปิดให้แม่นิโคใส่จักดอกแน่ ช้างเยอะมากนะคะแม่แม่ดู วันนี้เดินสวนสนาม
ว่าได้แล้วว่าได้แล้วว่าได้แล้วว่ามีคนซอย
<laughs> นี่เรามาเจอน้ำโมกับอุ้มบุญ ไปเฮาทางลันข้าพุละเออไปทางลันข้าพุละว่าไปตีมาแล้ววะ มาตะลันข้าแล้วตีน้ำโม
โอ้ยมาตะพุด โอ้ยมาตะพุดอ่ะหอควาย
ไม่ใช่ขายแล้วอยากแห้งงานค่ะนี่ ดูนะคะแม่แม่ โบซี่ส้มแถมกันนั่น ตามตูดมาก็ใบข้าวกับแม่ตายนะคะแล้วก็นโมแล้วก็อุ้มบุญแล้วก็แม่นิโคนะคะแล้วก็พี่เลิศ
ยังมี โอ้ย
อืม
บ่เป็นหยังดอก
แอบพี่เลิศนำหน้า เด็กๆตามตูด พี่ใหญ่ออกหน้านะคะ พี่ใหญ่ออกหน้า อุ้มบุญตามตูดมา นโมก็ตามตูดมา ใบข้าวก็ตามตูดมา อ่ะยิ้มได้สวย ยิ้มหล่อๆเออโอ้คือมืดแท้ ไปแล้วผลค่อยน้อยค่ะค่อยน้อยหวดสวัสดีค่ะแม่แม่เอ้ยตุ้งตุ้งบอกเพิ่นซื้อตุ้งตุ้งติคือจากนี่ล่ะ <laughs> อุ้มบุญญานไหนต้องอุ้มบุญอยู่ไกล <laughs> อุ้มบุญญานไปแล้วนะคะแม่แม่โอ้ ตอนถ่ายทีแรกก็ดำปึ๊ดตอนนี้ไม่ดำแล้วไปแล้วนะคะแม่แม่เรา ไปเรื่อยๆ เดินนำหน้าหลังเป๊ะเอดเลดค่ะนี่เออหลังได้แม่จะสิห่างแยงอยู่บ่แยงอยู่เด้อค่ะนี่ หลังแม่กับหลังลูก พอดีกันเป๊ะเลย
ปลูกยังฟ้าปลูกอ้อยตี บ่ นี่น้ำเมืองสีขยูใส่ติ๊กเกอร์รถเปียง
อันนี้ อุ้มยังไม่มานะโมยังไม่มาใบข้าวยังไม่มานะคะแม่แม่
น้ำใดมันแห้งดีเลยสั่นแล้ว
ส่วนพี่เลิศก็ไปก่อน ถึงบ้านก่อน วันนี้ไม่เห็นแม่นะคะเพราะแม่อั้นฉี่ แม่นิโคเห็นแต่หัวแบบแบบ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจรักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ
เพื่อมันติดไว้ว่ามันสั่นหนึ่งสอง
สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ยกขาขึ้น ครับขับด้วย
เออเก่งขนาดเลยลูกไส้พญายตึง